ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ All and Mom Toy Review นะคะ All and Mom Toy Review นะคะ เป็นรายการที่เกี่ยวกับการรีวิวในสไตล์คุณแม่แล้วก็คุณลูก <laughs> แบบนี้นะคะออก้าพร้อมถ่ายแล้วค่ะอ้าวถ่ายเร็วๆ ถ่าย มาดูกันนะคะว่า วันนี้จะรีวิวอะไร อ่ะปิดตานะคะเด็กๆ อันนี้ไม่ใช่นะคะ หนึ่ง สอง สาม มันคือเครื่อง Pie Face Showdown นั่นเองนะคะ จากหน้ากล่องแล้วมีความรู้สึกว่าต้องเละแน่ๆเลยอ่ะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
มีอะไรบูผี
อ่ะช่วยกันบอกช่วยกันบอก
ว้าว
แม่ก็ไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยวนะ
ทำไมมัน
อันนี้ก็คือเป็นหน้า เป็นหน้าก็คือหน้าแบบนี้ อันนี้เป็นแท่นนะคะ แท่นสำหรับกด ไม้ ไอ้แท่งๆนี้ก็คือใส่เข้าไปข้างหลัง ไว้รองคาง วางคางประกอบอันนี้วางคน
อันนี้
วางหน้า เป็นพลาสติกนะคะ ทุกอย่างเป็นพลาสติกหมดเลย อ้าวหน้าพี่ออหน้าพี่ออลงมา อันนี้ของหน้าผู้หญิงนะคะ ไว้ฝั่งนี้เท่ากัน อ่ะกาก้าเข้าไปหน้ารอง เอาหน้าวางก้าหน้าวาง อ่ะอันนี้ทดลองนะ ทดลอง 1 2 3เริ่ม เร็ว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  เร็ว เอาฟัง อ่ะเร็ว อ่ะไม่ไหวแล้วเราไปเล่นข้างนอกกันเลยดีกว่า การเล่นนะคะสองงอนยกมือขึ้นทั้งสองคนเลย เอาคางไว้ที่แท่นเอาคางไว้ที่แท่น นะ เพิ่มอรรถรสในการเล่นให้มันสนุกมากยิ่งขึ้น ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ใจเย็นยกมือขึ้นอย่าเพิ่ง
1 2 3ใกล้ใกล้ใกล้ พ่อ อ่ะ อีกทีหนึ่ง
พี่อ
นั่งนั่งยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นก่อนพี่อ
ยกมือขึ้น
อ่ะนะยังนะอย่าพึ่งนะยัง
อย่างนะ
ออก
หนึ่งสองสาม ไม่ลงไม่ลง ไอ้แล้วทำไม ตกลงใครชนะ
หนู
พี่อ๋อชนะนะคะ สรุปเลยนะคะสนุกมากอย่างที่เห็นนะคะเราก็ สามารถซื้อได้ที่ตามตลาดนัดเลยจริงๆไปหามาเล่นกันและสนุกมากไม่ต้องกลัวอันตรายหรือว่ากลัวเลอะเทอะนะคะเช็ดได้ทำใหม่ได้นี่วันนี้เล่นกับแม่ก็สนุกดีเนาะ
อยากเอาใหม่อ่ะ
เลยของเล่นสมัยนี้เดี๋ยวไปดูของแม่นะคะว่าของแม่จะสนุกขนาดไหนนะคะไปดูกันเลย ไม่สนุกกันตรงไหนวะเนี่ย ออก้า ค่ะและนี่นะคะก็คือของแม่นะคะเรียกว่า The Wet Brush นะคะ
The wet brush.
เอ้ยภูมิใจลูกตัวเองเหลือเกิน ค่ะนี่ก็คือหวีนะคะง่ายๆเลยนี่หวีมันคือแปรงผมที่มันต่างจากหวีทั่วไปยังไงมาดูกันเลยแกะออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะเป็นกระจกเงาๆนิดนึงด้วยนี่ก็คือสามารถเห็นหน้าตัวเองได้ขนแปรงเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะที่ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยเฉพาะแปรงขนนี่นะคะแปรงนุ่มมากนี่สัมผัสได้เลยแปรงนุ่มมากมีสารโพลิเมอร์แบบใหม่ด้วยนะคะน่าจะเหมาะกับหนังศีรษะที่บอบบาง แล้วก็ขนแปรงเนี่ยนะคะมีลักษณะยืดหยุ่นพิเศษด้วยนะที่สำคัญคือมันมีน้ำหนักเบามากเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะว่ามันแตกต่างจากหวีทั่วไปเฮ้ยเอามาทำไม
อันนี้คือหวี
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันแตกต่างจากหวีทั่วไปยังไงนะคะแล้วก็วันนี้นะคะแม่มีแบบทดลองมาให้ดู เดี๋ยวเรามาลองดูแบบหวีธรรมดาก่อนนะคะนี่ยังไม่ทันหวีเลยก็ติดละนี่ เห็นไหมคะ
แต่อันนี้รู้แต่ดูอันนี้
นี่แต่ดูอันนี้ อีก ติดมากกว่าอีก
ไม่ออก้าหวีไม่เป็น
อ๋อ
ออก้าเป็นผู้ชาย
โอ้แม่เล่นมุกแม่เล่นมุกแล้วที่สำคัญนะคะเห็นไหมคะว่าไอ้ปุ่มที่หวีเนี่ยเขาไว้ช่วยนวดหนังศีรษะเวลาหวีไปมันก็จะนวดไปนวดไปนวดไปอ่ะลองจากหัวพี่ออเลยหัวพี่ออเนี่ยเวลาลงน้ำเนี่ยมันก็จะพันพันพันกันเวลาหวีก็จะยากเขาก็จะร้องไห้ตลอดอู้แม่หนูเจ็บลองหวีธรรมดาก่อนเนี่ย อุ้ยโทษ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 เห็นไหมเห็นไหมติดติดติดนี่เบามากเลยเนี่ยติดติดติด แล้วมาลอง The Wet Brush ของแม่เฮ้ย เหมือนผีหลอกเลย ลื่นมากหันหลังหน่อยหวีเอง นี่โอ้เป็นไงบ้างนะคะนึกว่าซันซิลเลยชัดทีเดียว นี่เลยเอาไม่ใช่ โอ้โห มันสามารถสางผมที่พันกันออกได้ง่ายดายมากขนแปรงผันจานี้
แต่ทำไมออก้าไม่เจ็บ
โอ้ยก็หล่อไหนไหนไหนหวีหวีดู นี่ ว้าวเป็นไงล่ะ เฮ้ยตัวเวสบัตเนี่ยคุณแม่แนะนำเลยค่ะ อันนี้คือผ่านมันเบาและมีประสิทธิภาพจริง ๆนะคะ หวีง่ายไม่ขาดหลุดร่วงนะคะ สรุปเลยนะคะว่าแปรงนี้แม่บอกเลยว่าผ่านนะคะเดอะเวสบัตนี้นะคะ คือว่าใช้ง่ายแล้วก็นุ่มนะคะ แล้วก็หวีลื่น นี่เลยค่ะ พิมพ์ตามข้างล่างที่แม่เขียนไว้เลยนะคะ แล้วไปหาซื้อเอานะคะ นี่เลย ผมยาวนิ่มสวยหวีง่ายเลยด้วย นี่นี่นี่ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ กับรายการ All and Mom Toy Review นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ วันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไอ้ ออก้า